มาเรื่องต่อไปนะคะ เรื่องนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าหลาย ๆ คนน่าจะได้เห็นแล้วแหละคลิปที่ออกมา วงการเสียกีค่ะ ข่าวเช้ามาอีกแล้ว คราวนี้นะคะเป็นข้าราชการทหารยศใหญ่ระดับนายพลค่ะ มีการโชว์กร่างใส่ประชาชน ซึ่งไปโวยวายใส่นะคะ ว่าแบบไปสั่งขู่เลยพอไปถึงโรงพักสั่งขู่เลยบอกว่าเอ้ย
ไม่ใช่ครับ
ฉันจะย้ายตำรวจทั้งสน.ไปดูคลิปกันค่ะ
อืม
ทำผิด
ขอความกรุณาอย่าชี้หน้าผม
มาเขาทำผิดไหมเขาถ่ายผมเห็นเขาถ่ายรูปแล้วผิดไหม ก็นี่ไงก็ทำไมคุณไม่จับเขาแจ้งความผมแจ้งความคุณบ้างไงอ้าวผมก็แจ้งความคุณคุณไปร้อยเวรใช่ไหมวันนี้ ผมหาผู้ช่วย
ผมเชิญมาไกล่เกลี่ยไม่ได้ให้มาทะเลาะนะครับ มาคุยกัน
คุณก็พูดจากับผมไม่ดีเหมือนกันมันมีจะออกหมายเป็นใครวะคดีอะไรอะมาออกหมายผมเป็นใครอะผมเป็นพลโทนะ
ผมเรียกพยานมาคุยกันนะครับ
คุณให้เกียรตินายทหารหรือเปล่าคุณพูดจากับผมไม่ดีเนี่ยผมพาลูกน้องมาด้วย
อย่าง ที่เราได้ดูไปนะคะ เรื่องราวนี้นะเพจอีซอขยี้ข่าวนะคะ มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์นี้ลงนะคะ ซึ่งนายทหารเนี่ยยศพลโทนะคะ
อ่า
มีการโวยวายอยู่ในสน.ดินแดงค่ะ ก็คือมีการขับรถไป แล้วก็เฉี่ยวชนแม่ค้าที่เขามาเปิดบูธจำหน่าย
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
น้ำยาปรับผ้านุ่ม ในตลาดแฟลตดินแดง เพราะว่าไม่พอใจนะคะ ที่ตำรวจเนี่ยเชิญตัวนายพลคนนี้มาโรงพัก
อ่า
แล้วก็ด่ากราดเลยบอกว่ารู้มั้ยผมคือใคร เดี๋ยวสั่งย้ายทั้งโรงพักเลยนี่พี่ว่าใครจะย้ายทั้งโรงพักได้
อืม นะครับ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ ก่อนมาที่โรงพักเนี่ยชายคนนี้เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นทหารยศพลโทเข้ามาจอดรถนะคะ ต่อจากรถทีมงานที่มาจัดบูธสินค้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วพอไปซื้อของที่ตลาดกลับมาเขาเห็นกลุ่มทีมงานกำลังเก็บของอยู่คราวนี้เกิดความไม่พอใจ เพราะว่าไปขวางทางเดินของเขาเขาก็เข้ามาด่าทอใส่ผู้หญิงแล้วก็ใส่ทีมงานนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยทำทีว่าเหมือนจะขับรถเข้ามาเฉี่ยวเดี๋ยวดูเนี่ยในคลิปนะพี่พศเห็นไหม
น่า เห็น
เหมือนเข้ามาแล้วเหมือนจะแบบจะเสยแล้วทีมงานเขาก็ตกใจเพราะเขากำลังเก็บของอยู่ไงไม่จะว่าอัดแบบอัดก๊อปปี้เข้ากับรถเขาอ่ะมันอันตรายถูกไหม
อืม ครับ ครับหลังจาก
เขา จ้ะพี่พศเล่าต่อเลย
เกิดเรื่องนะครับฝั่งผู้เสียหายก็ได้เข้ามาแจ้งความที่สน.
ค่ะ
ดินแดงนะครับแล้วบอกว่าลูกน้องของเธอถูกเฉี่ยวชนนะฮะเหตุเพราะคู่กรณีไม่พอใจและเกิดการโต้เถียงกันเพราะไปจอดรถขวางด้านหน้าทั้งที่มีระยะห่างกันอยู่หลายเมตรนะฮะ
อ๋อ อืม จ้ะ
จากนั้นพนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบข้อมูลนะครับจากทะเบียนรถนะฮะจนทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยพักอาศัยอยู่ในพื้นที่จึงประสานตำรวจสายตรวจให้เชิญตัวมาเพื่อพูดคุยสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อผู้ชายผู้ก่อเหตุมาถึงมีทีท่าโวยวาย
อืม อืม ใช่
เดินวนไปวนมาไว้อ้างว่าตนเองเป็นแพทย์ทหาร
อ่า
ยศพลโทตามคลิปที่เราเล่า
ค่ะ
ไปก่อนหน้านี้นะฮะก่อนที่พลโทจะเดินออกไปจากโรงพักนะฮะในส่วนของคดีความเนี่ยทางพนักงานได้รวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดของกทม.เพิ่มเติมนะครับแล้วจะเรียกคู่
อืม อืม
ตัวของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
โอ้โหเก่งนะจะย้ายทั้งโรงพักเลยอ่ะ
คราวนี้
เราไปถามเรื่องนี้กับทนายดีไหม
เดี๋ยวนะ
ทนายไม่มีแล้วนะยังอยู่ไหม
มีอยู่ไหมเอางี้ก่อนดีกว่าด้านคุณสุทินคลังแสงพี่พศคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการ
ทนายยังไม่มา เป็นใครสุขินคำแสง
นี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเขาออกมาพูดถึงเรื่องนี้เขามีการตรวจสอบแล้วว่าทหารยศพลโทคนดังกล่าวเนี่ยสังกัดอะไรสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะแต่ว่าถูกไปปฏิบัติราชการที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโดยให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยเขาตรวจแบบเขาเช็คตามลำดับ
น่า
ตรวจสอบนะคะและถ้าพบว่าข้อมูลเนี่ยตามที่เป็นข่าวเนี่ยเกิดขึ้นจริง
ครับ
เป็นปัญหานี้จริงก็คือต้องมีการลงโทษทางวินัยค่ะ ส่วนเรื่องที่ประชาชนกลัวว่าเอ้ยแล้วพอแบบเป็นทหารระดับสูงยศใหญ่เนี่ยจะไม่มีโทษทางวินัยนั้นคุณสุทินยืนยันว่ามีโทษแน่นอนแต่คนจะรู้เมื่อตอนเป็นข่าวนะคะหลังจากนี้จะมีการกำชับเรื่องการตรวจสอบตั้งแต่เป็นข่าวและเมื่อสอบสวนเสร็จแล้วเขาก็จะมีการแจ้งให้ประชาชนเนี่ยรับรู้ด้วย
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง